เนี่ยบ้านเราเล่นกันได้ต่ำสุดคือไฮบอลแล้ว
จริงกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมไอ้บอสคนเดิมกับไอ้ตูนคนเดิมนะครับก็ หาใครไม่รู้ผมอยู่เอฟเพอร์นะนะเออแต่ความจริงแล้วแหละมันมีมันมีจุดอยู่เว้ยมันมีคลิปอยู่ คลิปว่ามันเป็นแบบเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรตูน เส้นทางอ่ะเออเส้นทางในการขึ้นอ่ะ แต่คลิปนั้นอ่ะผมคิดว่าผมคิดว่าผมลงไปแล้ว พอดูอีกทียังไม่ได้ลงและลบคลิปไปแล้วด้วย ตอนมันผมทุกข์มาแบบผมเศร้ามาเลย <gasps> คิดว่ากูเอาตั้งนานกูจะให้คนรู้ดูว่าเฮียกูทำอะไรไปบ้างแต่ละเกม แม่งไม่ได้อัดอัดอัดดิเออยังอัดใช่อัดแต่ว่าไม่ได้ลง นะครับ
ใช่หยุดสิบชั่วโมง
ไอ้บอลไอ้บอลรู้สึกเศร้าแง ก็ไปครับเราจะเล่นสักตาหนึ่ง เลยนะครับ
เพิ่งขึ้นสดสดร้อนร้อน
ใช่ แต่ว่ามันมีคลิปให้ดูครับผมขอโทษครับผมไม่แย่ครับ ผมขอโทษครับพี่ผมไม่แย่ครับผมจะไม่ได้แล้วครับ <laughs> ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยเสียงกู
เสียงมึงเนี่ย
อืมพรุ่งนี้มีอีเวนต์มูคูเบอร์นะในโปเกมอนกูอะ
เนี่ย
เออมี shiny shiny ไม่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
กูเบิร์ดตัวแล้วกูลืมหมดแล้ว
จน ไอ้นกตัวนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว
มูคูเบิร์ด
มันเป็นกูครับปะ
เออมูคูฮอกนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็มูคูเบิร์ดแล้วมันเป็นมูคูมุคุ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  ต่อไปก็เป็นมู
แล้วก็ โอ้โห
เอิมเป็นนะ พรุ่งนี้มีเอ๊ะ
กูสัมผัสได้ว่า ตานี้เว้ยตานี้มันจะแพ้เพราะตอนที่กูดันมาเวลาที่มันขึ้นอย่างเงี้ยไม่เคยชนะเลย
อืมนี่อย่าปากหมาพี่เดี๋ยวมันก็ชนะ
ไอ้สัตว์เซนเซอร์นะเพื่อน
อืม โอเคเอาเกงก้าตัวเดิมกูลงเอาจริงไหมวันที่ยี่สิบสอง จะมีเดียวก้ายี่สิบสองมีเมกาคือ เมกาเกงก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คลิปอยู่ไหนแบบไม่ใช่คลิปโปเกมอนโก
เออกูรู้ หยุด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 ก็คุยภาพเกม และพรุ่งนี้ในอีเวนต์ของมูคูเบิร์ก็จะเป็นการ trade ใช่เป็นแบบ trade เขาเรียกว่าอะไรวะ trade แล้วเออ trade เออคือ trade พิเศษอะเออ trade พิเศษ จะแบบพิเศษ <laughs>
บอกเลยมึงไม่ทันกูกูกลัวคอมเมนต์แรกตลอดบอส
โอ้โหไม่จริงอ่ะกูเห็นแต่ละคลิปกูไม่เห็นคอมเมนต์กูเลย <gasps> ไอ้บ้าไม่รู้ดิแล้ว
มึงดูมึงดูกูเมนต์แรกอยู่แล้ว
โอ
เฮ้ยเกิดทั้งทีมว่ะเฮ้ย
้ย
นานๆทีเจออย่างนี้
ไม่ผิดดิผิดผิดเพราะว่ามันอะมันอะมันบอกติดเกมแต่มันบอกมันไม่ได้บอกเล่นเกม
เป็นไงกูคอมเมนต์แรกกูสายอ่านคนแรกแต่บางอันกูไม่ได้อ่านกูไม่ว่า
ดีกว่าติดหี ดีกว่าติด <laughs> ไอ้เหี้ยตัวรู้กูจะเขียนว่าอะไรดีกว่าติดนี่แล้วกันอะ
เขียนไปมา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 
อ้าวนี่ตัวตัวตัวกูโคตรกวนตีนเลยเพื่อนหัวเราะไป ติดเกมแล้วไงติดเกมแล้วผิดเหรอดีกว่าติดติดยาไง ทำไมเราติดหีเฮ้ยเราติดควย โอ้ยอยากตอบอ่ะอยากตอบไปหว่าว่าเฮียว่ากูติดหี
คอมเมนต์ ไอ้เชี่ยบอสเซนเซอร์
เอ้าไอ้เหี้ยลืม ต้องขอโทษแต่คำพูดเมื่อกี้นี้นะขอโทษ
ตัดออก
คือผมจะไม่พูด
ไม่ต้องขอต้อง ตัดออกก็ได้
<laughs> ไม่ทันแล้วเพื่อนกูไม่ตัดแน่จะลงอย่างรวดเร็ว
ไม่ลบคลิปนี้ไปคลิปหน้าละ ถ้าเกิดเซนเซอร์ไม่ได้ก็คือมึงต้องอันนี้
ลาก่อนโลกใบนี้อย่างนี้สักซี่ขี้ขาตุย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 
ไม่ใช่ตัด ว่าตัดอยู่
นอนชมขอบ
แค่ตัดที่มึงติดเหลืองไม่ก็ติดแดงอะ
<laughs> แม่ก็ติดยา
เออว่าแน่ๆไอ้ยาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึง
ไม่เว้ยแต่กูมาแต่กูทำคลิปว่ากูเน้นเอาแบบให้คนดูเขาดูเอาเว้ย
สไตล์ ใช่ไหมบอสเธอบอกเธอผู้ชายสไตล์เป็นแบดเป็นแบดให้เลย
<coughs> เธอ เธอบอกเธอชอบผู้ชายสไตล์ bad bad และเธอกระเจี๊ยบเป็นแมนเป็นแมน
เอาไม่หนีนะเพื่อนมึงจะตายเหรอไม่ไม่หนีเฉย
เพื่อนบอก
ไม่หันไปสวน
เฮ้ยมึงเข้าใจตูนเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรว่าทหารเว้ยทหารชาติไทยเว้ย
เคยถอยตายไอ้เหี้ยมึง
คือคนคนเราจะไม่ถอยง่ายๆเพื่อนมึงเข้าใจไหมตูน
เป็นแบบเซราเซรามจะเอากูแล้วโอเคกูตายกูตายกูวางทับได้เลย
ไอ้ตูนมึงเป็นทาสพืชนะเว้ยมึงแพ้ทาสสายฟ้าได้ไงวะ
เกมนึงไม่เกี่ยว
<laughs> ไอ้ตูนบอกเลยอะไรมึงเนี่ย มึงจะเกมอะไรเนี่ย
กูท้าบิน
เออไม่ใช่ธาตุบีนเป็นธาตุพืชครับน้องพืชกับผี
เกมนี้เกมเกมนี้มันไม่เหมือนโปเกมอนโกเว้ย
แล้วถ้ามันเหมือนนะ
อันนี้คือธาตุใบไม้มึงดูเอากูปาใบไม้ใส่ศัตรูเนี่ยแล้วตีแค่ปาใบไม้ยังมี damage อะคิดดูเอา
ไม่ไม่เอาไม่ใช่ธาตุกระท่อมเหรอ
ถ้าเกิดปามีดธาตุปามีดไม่ตาย
นี่มึงทำอะไร มึงทำอะไรเพื่อนกู
ปามีดไม่ตายหรอกแค่ปาใบไม้มันยังเจ็บกันเลยพวกมัน ยังแพ้เลยแค่ใบไม้อะ
ดีก็ดีดีก็ดีเขาเขาบอกให้เพื่อนแล้วกันอ่ะ
บอกมึงไอ้เหี้ย
อ่า
ปิดคลิปนะกูบอกให้ปิดคลิปแล้วนะเดี๋ยวไปคลิปหน้า
ไม่ติดไม่ปิดไม่ปิด
เซนเซอร์ไม่ไหวเอามือเซนเซอร์ยับเอง อ๋อเซนเซอร์อีกทีด้วยไอ้โง่แล้วเซนอีกเซนเซอร์อีกรอบนึงอะ โอ้ยไปโอเคเซนเซอร์ด้วยป่ะ
กูติดอี
มึงไม่เซ็นกูจะพูดอยู่อย่างเงี้ย
ซิกหย่อเอ้ยกูเซ็นแน่ๆ
มันมาแล้วมันจะเอากูแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
มามาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนตะกี้ตะกี้เล่น เฟซบุ๊ก มา <coughs> ขอเซ็กหย่อสูตรต่อสูตรห่อสี่หม่อสองห่อท่องไม่เป็นว่ะเฮียกูโง่เกินแล้วไปกิน ไป เอาถ้าชาโดบอลลงเลย ต้องขอบน้องบานะเดี๋ยวพี่ดังเอง
เดี๋ยวกูต้องเวลเจ็ดก่อนอย่ารัดกูเพื่อนกูขอเจ็ด
จัดการไปเลยเพื่อน
แต่เวลเจ็ดแล้วเดี๋ยวกูจะได้ง้างเป็นเอลสูวีสอง
ไปนะ
เอลสูดาก๊อปปี้มาแล้วมึงมามึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
คือ ข้างหน้ากูมีเซล่าและก็วาลกีใช้ท่าไม้ตายลึกลับพระอินทร์ในสวน
อะไร
ดับเอื้อ
ไอ้วาลเพชรโดนถึงก็ต้องร้องอะ
เอ้ยตัวเดี๋ยวกูไปเรียนบนด้วยเพื่อนไม่ต้องห่วง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตูเล่นจูไนเปอร์คือเกมชนะไอ้เหี้ยตูไม่ได้เล่นจูไนเปอร์คือร้องไห้
เดี๋ยวมา แพ้ไอ้เหี้ยมึงเห็นว่ากูเล่นจูนิเปอร์ไม่ชนะจนตลอด
เออ <laughs> คนดูบอกไอ้เหี้ยมึงบ่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่รู้เรื่องเลย
เออคนดูจริงๆเขา
<laughs>
กูเล่นจูนิเปอร์กากเมื่อก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ตัวไม่
เล่นสิบกว่าตา อัตราชนะสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้หกสิบแล้วไอ้เหี้ยโคตรเวอร์อะ
ไอตัวตัวจริงไหมคนดูยังไม่รู้เป้าหมายแท้จริงเลยเว้ยเลยไม่ดิคนดูยังไม่รู้เบื้องหลังการดันขึ้นขนาดนี้เว้ยเขาไม่รู้เบื้องหลังเลย ใช่ไหมตูน
เหี้ยเหี้ยควายไปเล่นอะไรกันโอ้ยโง่
<laughs> ไอ้เหี้ยอย่าเปิดเบื้องหลังให้เขาดูอย่าเปิดเบื้องหลัง
โอ้
โอ
ไอ้เหี้ยจะหาย
้ เชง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 
เรา
อาจจะเป็นตัวกูว่าคนดูกูว่าคนดูน่าจะยังไม่รู้เป้านี่
เซราไม่ต้องมาเอ้ยมึงมาได้ไงเซราโอ้ยโดนนติเซราน้องเซราจ้าพี่ขอโทษจ้า
มาแล้วเพื่อน
น้องเซรา
เอ๊ะ
ทำไมมันเก่งกันอย่างนี้ฝั่งมันไม่โคตรกากใช่ไหมเลย
เออฝั่งฝั่งมันไม่น่าเก่งเลยฝั่งมันน่าจะโหดๆนี้หน่อยเฮีย
เออเนี่ย
สวัสดีครับพี่มาแล้วน้อง
อะไร
กูมาแล้วเพื่อน
ปิดคลิปปุ๊บด่าด่าทีมตัวเองทั้งหมดเลย
<laughs>
เนี่ยฝั่งมันไม่เล่นยังโง่ฝั่งกูเล่นอะไรกัน
อย่าอย่าดูถูกฝั่งเราดิฝั่งเรามีฝีมือพระอินทร์เว้ยมึงอย่าดูถูกฝั่งเรา
เอาพระอินทร์นี่คือมึงต้องไปเฝ้าพระอินทร์นอนหลับกันไม่ใช่ไง
ไม่ใช่แบบถ้าฝีมือเขาเทียบเท่าพระอินทร์ได้เลยอะ
ใช่เหรอ
เออกูไม่โม้แต่กูโกหก โกหกเฮียอะไร
แล้วพอแพ้มึงโทษใคร
โกหกเฮียอะไรกูพูดจริงเลยเฮีย
เวลาแพ้มึงโทษใครล่ะ
โทษเฮียเดียว
จัดทีมในการเล่นฟรีไฟ
อืม กูโทษไอ้เหี้ยถ้าเกิดเล่นแพ้โทษใครไอ้เดียวเล่นเล่นแพ้ เล่นชนะโทษใครโทษไอ้บอส
โทษกูมากกว่า
<laughs> โอ้ยแย่แล้ว
ใครทำอะไรผิดไอเดียว ใครทำอะไรถูกพวกเรา
<laughs> ใครใครขี้ไม่ล้างตูดไอเดียว
ไอ้เดียวมาดูคลิปนี้ครับจะฆ่า
<laughs> ไอ้มันจะมันเจอช่องกูแล้วแต่มันไม่ได้ดูคลิปกู <laughs> ทำไมไม่ดูช่องกูเดียว ช่องกูดูนี่มีประโยชน์เลยเพื่อนทำไมไม่ดูช่องกูบ้างเลย
ช่องเรามันไร้ประโยชน์อะ
เออเมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่ช่องมึงจะโผล่ไหมกูเห็นหน้าทีตูนกูไม่โผล่กูไม่เห็นมึงโผล่ช่อง
ดูแต่ฝั่งนู้น อะไรนะ
อะ
คอมเมนต์เป็นมึงไม่ได้ดูหรอ
ไม่ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า YouTube เลยเข้าแต่ Google อะ
เข้าไป เข้าไปอ่านเมนต์มั่ง
ไม่ไม่เข้าแต่ Google เลยไม่ค่อยได้ดูเฟซ
เข้าไปทำเหี้ยเพื่อน
เออก็เข้าไปเรียนไงเฮียเขามีสอบ Google กัน
แอปแดงกันเนี่ยกูรู้ไปดูกูรู้ไปดูแอปแดงใช่ไหม
เฮ้ย กูไม่ได้เออแอปแดงคืออะไรยังไม่รู้จักเลย
แอปที่มึงดูแหละบอส
ไม่กูแอปแดงกูดูแอปแอปดำ งงอะดิงงอะดิอะไรแอปดำ
วาย
แอปดำมีตัว P แอปดำมีตัว P อ่ะ <coughs> ดูใช่เพื่อน โอ้แย่แล้วไม่รู้สึกว่าเกมนี้กูถ่วงเวลามากเลยกูได้แค่หนึ่งคิวช่วยเหลือทีมแค่หนึ่งคน รู้สึกว่าเกมนี้กูถ่วงเวลาสุดละ ถ่วงเวลาไม่ใช่ถ่วงทีมนั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละกู ฮีโร่ฮีโร่
สวัสดีครับน้อง
ลาก่อนพี่ <laughs> ดูด้วยจางหายไปในยุคประวัติศาสตร์
อ้าวอีกตายตอนไหนวะ
<laughs> มึงดูใครฆ่ากู
คนตายโง่หมดอะ
โอ้มึงอย่าว่าคนอื่นเขาอย่างนี้ดิเฮียแม่งทำให้คนอื่นเขาเสียกำลังใจในการเล่นนี่อันนี้ใส่ไม่ดี
ก็ดีแล้วกูจะด่าฝั่งศัตรูมันจะได้มีไม่มีกำลังใจเล่นกูจะได้ชนะง่ายๆ
มึงมึงนี่นิสัยไม่ดีไอ้เฮีย กูจะฟ้องแม่กูจะฟ้องแม่มึงไอ้เฮียไอ้เฮียตัวมึงนิสัยไม่ดีทุกคลิป
ดี อ่ะ พูดตรงๆป่ะกูดีกว่ามึงอีกเหรอไอ้เหี้ย
นิสัยไม่ดีเลย
เป็นไงแม่กูกูว่าอะไรดอกคน
แว่แว่น้องมาแต่ปวดหัวตามัวตัวครัวโกกากีกากูกีกากูกา
แม่กูชมไม่ถึงกูวิไอ้เหี้ยโชว์คำหยาบไอ้เหี้ย
<coughs> นิสัยไม่ดี
โชว์สังคม
พี่ตูนนิสัยไม่ดีพี่ตูนอ้วนตุยตุย
อ๋อมึงไม่เข้าไปละมึงยืนอื่นอะไร
โลตอมแล้วมึงเสือกควยอะไร
เออเร็ว ได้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 
อีกก้าวเดียวอีกก้าวเดียว ก้าวเดี๋ยวกูจะตายเลยเพื่อน ไม่ตายง่ายหรอก
จะคิดว่า
วินนาววินนาววินนาวเซ
จะคิดว่ามึงคนเดียว
โอ้โหโหเฮียไอเฮียแม่งโคตรสู้ชีวิตอะไอเฮียโคตรสู้ชีวิตอะไอสัตว์ ไอเฮีย
นาเซ
<coughs> นิวรันดองโคตรสู้ชีวิตไอเฮียเยโดมือสไนตีตีทันเดอร์ตีทันเดอร์เดี๋ยวกูไปช่วย แป้ง อ๋อเดไม่ยโอวิสเกอินนาวดินนาวอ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 ินนาว
มึงรอละ ร้านฝั่งศัตรูไม่ใช่ร้านทีมตัวเองใช่
ลาฝั่งเขาเฮ้ย แป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนห้าสิบลูกเพื่อน
เดี๋ยวตูนกูรันถูกเวลาให้อยู่ เออเออ
อ้าวมันเป็นงั้นนะไม่เหมือนที่คุยกันไว้อะ
กูโดนไม้ตายใครลิกีไอ้เหี้ย
คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้นะบอกว่าทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ตายอนาถเล่นมึงทำหาอะไรอยู่เล่นบนน่ะ <coughs> ฮะทำไมไม่ไปดังอ่ะอย่างนั้นกูผิดหวังดิน้อง
เจ้าบอกใจโคกาฟันดีครับน้องโป้ง
อย่ารู้ว่าถ้าเกิดว่าทั้งเกมแบบเราแค่ป้อมเดียวแล้วฝั่งศัตรูแพ้
แป๊บแป๊บอ๋อ
ตูม
เฮ้ย
โปเกมอน โปเกมอนสุดแสบ
ลบห้าสิบแต้มเลยเหรอโอ้โหเกม
ผมมันนะ เกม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  โอ้อีวันพีช
โอ้ทำไมเกมลบเยอะจังวะทำไมฝั่งมันกูเห็นนะอันนี้กูมันจะเวลาฆ่ามึงจะเห็นป่ะมันจะขึ้นบอกว่าศัตรูมีเท่าไหร่อ่ะ
อืมโอ้ยวันพีชจ๋าพระเจ้า
ฝั่งมันอ่ะ
โอ้อีวันพีช
มันขึ้นบอกผมโดนลบ
อีวันพีชโอ้โห
โดนลบสิบเก้ามีห้าสิบลูก
อีวันพีชจ๋า พระเจ้า
กูมีห้าสิบลูกไม่โดนสี่ห้าก็โดนห้าสิบเป็นไง
เฮ้ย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  two one โคตรตึงอ่ะมึงโทษที ใครตัวแบกวะอยาก
โอ้ยเอ็มไว้เหี้ยเอ้ยตาสุดตอนสุดท้ายกูไม่ได้ดังอะถ้าเกิดกูดังกูจะเป็นเอ็มได้
คอยดูเลยครับน้องคอยดูครับ เอบี
ไม่น่าเอ็ม วี พี แล้วกูอะเพราะตอนท้ายกูพลาด
อืม คอดูคอผม เอ็มวี
เอ็ม
พี ครับคอยดู <coughs> ดูเลข เอ็ม วี พี
ถ้าเกิดกูดัง กูได้อีกตอนท้ายกูจะมีสองร้อยลูกกูจะเอ็ม
เออ
วี พี ทันทีเว้ย
เป็นไงเพื่อนกู เอ็ม วี พี
แต่กูเลือก
เป็นไงเพื่อนกู เอ็ม วี พี
กันให้พวกมึงกูเลือกจะไปกันให้พวกมึงไม่มีใครกันเลย
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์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 อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ไม่ค่อยลงคลิปบอกขี้เกียจลง นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ